ให้ทุกคันนะครับส่วนลด 100,000 บาทนะครับฟรีเงินดาวน์นะครับตีว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับคูปองน้ำมัน 10,000 นะลอตเตอรี่อีก 100 ใบครับขับฟรีอีก 90 วันนะครับวันนี้เฮียสุวิทย์จัดรถอัลติสนะฮะ 1.6 ตัว G นะครับกับ 1.8 ตัว E นะครับมาให้กับแฟนเพจครับด้วยโปรการนะครับสุดมหัศจรรย์ครับเพราะว่าวันนี้เฮียสุวิทย์นะฮะรถอัลติสทุกคันนะฮะส่วนลด 100,000 บาทนะฮะแล้วก็การันตีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะมีทั้งสีบรอนซ์สีดำสีขาวนะครับมีเครื่อง 1.6 ตัว G นะครับภายในจะเป็นเบาะสีครีมนะครับอย่างนี้นะครับสีครีมนะครับเกียร์ออโต้นะครับทุกคันนะครับการันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมส่วน 1.8 ตัว E จะเป็นเบาะสีดำกำมะหยี่นะครับสวยทุกคันนะครับอึดทุกคันครับข่าวว่านะครับรถวิ่งเป็นล้านกิโลไม่มีปัญหานะครับให้ทุกคันนะครับส่วนลด 100,000 บาทนะครับฟรีเงินดาวน์นะครับฟรีจัดฟรีโอนและสิ่งสำคัญการันตีว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแล้วก็ยังให้นะครับคูปองน้ำมัน 10,000 นะลอตเตอรี่อีก 100 ใบครับขับฟรีอีก 90 วันนะครับใครชอบอัลติสมาหาเฮียสุวิทย์นะครับเพราะผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นครับหมดเขตนะครับถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นครับรถอัลติส100 กว่าคันหมดแน่นอนครับมาเร็วไปไวเพราะที่นี่ขายของดีของถูกที่นี่ชื่อว่า 999 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี